Kick walk มา kick up jump hip mambo ขวาก่อน double ด้านซ้ายมา หมุน double tap สองหมุนซ้ายขึ้นบน ทีไปต่อ แต่แล้วหมุนต่อ step touch ขึ้นมาเกมวางออก mambo ขวาหมุนออกขวา เตะขาเดินลงมา ชิกซ้ายกระโดด jump hip mambo ซ้ายก่อน double ขวาหมุนด้านขวากลับ double tap หนึ่ง ฉีก step kick walk back kick jump speed hip maybe double หมุน double สองสายหมุนขึ้นมา ทีไปต่อ เชิญออกขวา step touch ขึ้น เก็บไว้ mambo ขวา turn step kick walk back kick up jump speed ขวา hip บี double ขวาหมุนด้านขวา สวย double tap สองหมุนขวาขึ้น ทีไว้ต่อบล็อกหนึ่งเตรียมตัว ก้าวต่อ หมุนซ้ายออก ล็อก back ขวาซ้ายต่อ ขวาขวามา หมุนคืน chassé ออกข้าง chassé ขวาหมุนด้านขวา easy ซ้ายล็อก back ซ้าย หมุนซ้ายขึ้น ซิงเกิลสองที ขวา turn กลับ survey หน้า come on kick hip mambo ชาขวาหมุน ล็อกซ้ายและขวาครับ ขวา back ซ้ายหมุนขึ้นเลย chassé หมุน easy ขวาสองเตะแล้วหมุนต่อ kick turn back reverse ล็อกลีไปไหน easy นะ มาแล้วมาแล้ว step knee step knee and kick return kick ข้างขวา turn ล็อกลี easy and back step tap เก็บไว้ mambo turn step kick walk back kick ที่ขวาและซ้าย double ด้านซ้ายสองหมุน double ขวา หมุนซ้ายขึ้นมา ทีไฟต่อเลย สุดยอด turn ด้านขวา step touch สองที เฮ็ดเฮ็ด mambo ขวา turn step kick walk ลงมา kick ซ้ายกระโดด speed hip baby ซ้ายขวาหมุน double หมุนใจเย็นใจเย็น แวบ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  ไปสี่ รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ที